สวัสดีครับ YouTube สวัสดี Facebook นะครับ ในคลิปนี้ทางมันเข้าเส้น จะขอพูดถึงเรื่องของ การบริจาคนะครับ ซึ่งในยุคนี้ซึ่งในวันนี้ในขณะนี้ในตอนนี้ เป็นภาวะแห่งความเดือดร้อนของคนทั่วไป ของทั้งรัฐบาลเองของโลกเองคือทั้งโลกอะฮะ และการที่ทางรัฐบาลขอบริจาค จากทุกคนหรือจากคนที่มี พร้อมอยู่แล้วจากมีจากคนที่ มีเงินที่ล้นเหลือ ขอบริจาคจากคนเหล่านั้น มันเป็นสิ่งผิดไหม มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งผิด เขาการบริจาคเนี่ยคือเขาไม่ได้ให้คุณบังคับคุณให้คุณบริจาคคุณต้องบริจาคนะไม่บริจาคคุณตายนะเขาไม่ได้บังคับคุณแบบนั้น เขาแค่ขอบริจาคหรือรับบริจาค มันไม่ใช่สิ่งผิดนะครับ หรือถ้าคุณไม่อยากบริจาคให้รัฐบาลคุณก็ไปบริจาคให้กับชาวบ้านเองโดยตรงเหมือนที่คุณบรรลือฤทธิ์ ทำก็ได้ ลีกหลายๆคนที่เขาบริจาคนี่เป็น ข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวกล่อง นั่นคือการบริจาคเช่นเดียวกัน แต่มีคนบางคนคนบางกลุ่มที่ไม่เข้าใจ ถามว่ารัฐ ขอบริจาคทำไม ไม่ดูบริบทรอบข้างเลยครับ ว่าเขาทำอะไรอยู่ว่าเขาประสบอะไรอยู่ ไม่ต้องเป็นประเทศไทยเราหรอกครับ ประเทศอื่นๆที่กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วบางครั้งบางที เขาก็ยังขอบริจาคจากประชาชน ที่มีใช้ เหลือกินเหลือใช้ เขาก็เคยมีนะ ดังนั้นการที่รัฐหรือใครก็ตามแต่ที่เป็นหัวหน้าเมือง เป็นแม่ทัพในเมืองเป็นผู้บริหารบ้านเมือง ประสบเหตุการณ์โรคระบาดขนาดนี้ แล้วการที่เขาจะขอบริจาค จากประชาชนที่มีเหลือกินเหลือใช้ หรือ ขอความเมตตาจากประชาชนให้เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติ ที่มนุษย์ดีๆเขาจะทำกันได้ นะครับเข้าใจตรงกันนะ ว่าการบริจาคในสภาวะแบบนี้ มันคืออะไร ถ้าคุณไม่บริจาคคุณก็เงียบๆไว้ ถ้าคุณมีเหลือกินเหลือใช้ แล้วคุณไม่ช่วยคนอื่นคุณก็เงียบๆไว้ ไม่ต้องมาตั้งคำถามโง่ๆนะครับ สวัสดีครับ